Earth Flight พาเราออกไปกับการเดินทางอันแสนพิเศษเข้าสู่โลกของมวลวิหค มันใช้เวลา สี่ ปีในการสร้างสรรค์ ถ่ายทำนกกว่า หนึ่งร้อย ชนิด และครอบคลุมกว่า สี่สิบ ประเทศบน หก ทวีป ไปพบกับโลกแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ผ่านสายตาของนก นี่คือการเดินทางที่จะท่องไปทั่วโลก พาไปชมปรากฏการณ์ธรรมชาติอันน่าตื่นใจ ความท้าทายถึงขีดสุด และผลตอบแทนที่ได้มาอย่างยากลำบาก นี่คือ โลกบนปีกของวิหค
ทาง psi saradee ช่อง เก้าสิบเก้า ช่องสารคดีมีชีวิต